ต่อไปในข้อที่ 5 ของ เอ็น มีนาตอนที่ 1 นะ ข้อที่ 5 เขากำหนดว่าถ้า a เนี่ยคือจำนวนจริงที่ทำให้พื้นที่ที่ปิดล้อมด้วยเส้นโค้ง y เท่ากับ a ยกกำลังสอง x กำลังสองบวก 4ax บวก 10 จาก x เท่ากับ 0 ถึง x เท่ากับ 1 มีค่าน้อยที่สุดแล้วเนี่ย พื้นที่ที่ได้เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ อันนี้เห็นชัดไหมเดี๋ยวเขียนให้ดู y เท่ากับ a กำลังสอง x กำลังสอง บวก 4ax บวก 10 x ตั้งแต่ 0 ถึง x เท่ากับ 1เขาต้องการให้ตรงนี้เนี่ยมีค่าน้อยสุด แล้วพื้นที่ที่ได้เนี่ยจะเท่ากับเท่าไหร่ วิธีการทำเนี่ยในข้อนี้ก็คือการใช้อินทิเกรตใช่ไหม เดี๋ยวลองมาเขียนดูว่าการหาพื้นที่เนี่ย ใต้โค้งนะใต้โค้ง ต้องอินทิเกรต อินทิเกรตตัวนี้ โดยที่เขากำหนดมาเนี่ยคือ y เท่ากับ a กำลังสอง x กำลังสอง บวก 4ax บวก 10 x เท่ากับ 0 ถึง x เท่ากับ 1 ใช่ไหม เพราะฉะนั้นฟังก์ชันเนี่ย ให้เป็นฟังก์ชันของ a ใช่ไหมฟังก์ชันของ a เนี่ยเท่ากับ อินทิเกรต ตั้งแต่ 0 ถึง 1 ถูกไหมเพราะว่าเราเอา x ตั้งแต่ 0 ถึง 1 ใช่ไหม fx สิ fx เพราะเราแทน x ใช่ไหม ก็จะเป็นอินทิเกรตของ a กำลังสอง x กำลังสอง บวก 4ax บวก 10 dx เอามาดูการอินทิเกรตก่อน นะการอินทิเกรต เนี่ยก็จะมี 1 เลย อินทิเกรตค่าคงที่นะ จะเท่ากับ kx บวก c อินทิเกรต k dx นะครับ kx บวก c นะ c สำคัญ คือไม่ว่าอินทิเกรตอะไรก็ตามจะต้องมี c ติดมาเสมอใช่ไหมเพราะว่า c เนี่ยเป็นตัวเลขใดๆ เพราะเมื่อเวลา diff แล้วเนี่ย c จะกลายเป็น 0 ใช่ไหมมันก็จะไม่มีผล วิธีการตรวจสอบเนี่ยก็คือ diff กลับไป d ของ kx บวก c by dx เนี่ยมันจะเท่ากับ k บวก0เท่ากับ k ถูกต้อง เพราะเราอินทิเกรต k dx กลับมาก็กลายเป็น ตัวนี้ ถูกไหม kx บวก c ใช่ไหม ทีนี้อันตัวที่2เนี่ย เมื่อเรา integrate a ยกกำลัง x dx นะ ก็จะได้เท่ากับ a ยกกำลัง x บวก1ใช่ไหม ส่วน x บวก1ทีนี้เนี่ยการ diff ตัวนี้กลับมาเนี่ย diff ตัวนี้กลับมาใช่ไหม ก็จะเป็น diff มาเขียนให้ดูให้หมดเลย diff ของ a กำลัง x บวก1ส่วน x บวก1 by dx ใช่ไหม เท่ากับ ดึง x บวก1ออกมาใช่ไหม x บวก1 a กำลัง x บวก1แล้วก็ลบ1ใช่ไหม ส่วน x บวก1ตัดกันใช่ไหม เพราะฉะนั้นพอ integrate a กำลัง x เนี่ยก็จะได้ตัวนี้ถูกต้อง a ยกกำลัง x บวก1ส่วน x บวก1นะ ทีนี้เนี่ย มีหลักๆมีแค่นี้ นะแต่ว่าอย่าลืมบวก c ด้วย นะอย่าลืมบวก c เพราะ c จำเป็นทุกอันต้องมี c นะ อันนี้ก็เป็นการ integrate ค่าคงที่กับ integrate ฟังก์ชัน ใช่ไหม จริงๆจะมี integrate log integrate e กำลัง x อีกแต่ว่า r ไม่พูดละกันนะ ทีนี้เมื่อเรามา integrate ตัวนี้เนี่ยมันดูว่าได้อะไรใช่ไหม อ๋อลืมไปอีกตัวหนึ่ง ตัวที่3 integrate kx dx ตัวนี้เนี่ยจะได้ดึง k ออกมาได้เป็น k integrate x dx ซึ่งก็จะเท่ากับ k x กำลัง n บวก1ใช่ไหม ใช่ไหม x ตอนแรกเป็น x กำลัง1ก็จะกลายเป็น x กำลัง2ส่วน2นั่นเองถูกไหม บวก c ด้วย สำคัญที่ c นะ เพราะ c เนี่ยส่วนใหญ่จะลืมใช่ไหม ทีนี้เราก็ได้ละ เราก็มา integrate ตัวนี้กันนะ integrate fx integrate ตัวนี้ integrate fx 0ถึง1ก็จะเป็นตัวนี้ถูกไหม เพราะฉะนั้นเมื่อ integrate ออกมาเนี่ยเราสามารถแยกช่วง integrate ได้นะเป็น0 1 a กำลัง2 2บวก 4ax ก็จะมา integrate ทีละตัวเลย integrate ตัวแรกเป็น a ยกกำลังสองใช่ไหม x กำลัง3ส่วน3ถูกไหม เพราะว่ากำลังบวก1แล้วส่วนด้วยตัวกำลัง แล้วก็บวกกับ ca ca เป็นค่าคงที่ดึงออกมาก่อน เป็น x กำลังสองส่วน2เดี๋ยวค่อยไปตัดทีหลังนะ แล้วก็บวก 10x ใช่ไหม บวก c ตั้งแต่0ถึง1ใช่ไหมอันนี้คือ integrate จำกัดเขตใช่ไหม ก็จะได้ว่าเท่ากับทีนี้มัน integrate จำกัดช่วงแต่0ถึง1เนี่ย c มันจะถูกตัดกันไปเองเราจะตัดทิ้งเลยก็ได้แต่เดี๋ยวจะทำให้ดูว่ามันหายไปยังไงนะ ก็จะได้เป็น a กำลังสอง x กำลัง3ส่วน3บวกกับ2ตัดนะเป็น 2a x กำลังสอง บวก 10x บวก c ตั้งแต่0ถึง1ทีนี้เราก็เอา1ก่อน ก็จะเป็น f1 f1 ลบ f0 ซึ่งจะเท่ากับ f1 ก็จะเป็น1 a กำลังสองคูณ1กำลัง3ใช่ไหมส่วน3บวกกับ 2a คูณ1ยกกำลังสอง บวก10คูณ1ใช่ไหม แล้วก็บวก c อันนี้คือ f1 นะแล้วไปลบกับ f0 ไปลบกับ f0 ก็คือไปลบกับ0ใช่ไหม a กำลังสองคูณ0บวกกับ 4a คูณ0ส่วน2บวกกับ10คูณ0บวก c นั่นเองนะไปลบด้วยตัวนี้ ซึ่งค่าที่ได้เนี่ยก็จะเท่ากับ อันนี้เป็น0หมดเลยใช่ไหม เพราะมี0คูณเป็น0ไป ก็จะได้เป็นตัวนี้เป็น a กำลังสองส่วน3ใช่ไหมบวก 2a บวก10บวก c แล้วก็ลบ c ซึ่ง c ก็จะถูกตัดกันไปใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวลาเราอินทิเกรตแบบจำกัดเขตเนี่ยเราสามารถตัด c ทิ้งไปตั้งแต่แรกเลยก็ได้นะไม่จำเป็น จำกัดเขตเท่านั้นนะถ้าอินทิเกรตปกติต้องมี c เสมอ ทีนี้เนี่ยก็จะได้ว่า f1 ลบ f0 เนี่ยเท่ากับ a กำลังสองส่วน3บวก 2a บวก10นะ f x เท่ากับ นะตรงนี้ ไม่ใช่ fx นะก็จะเป็น f1 ลบ f0 นี่แหละ เป็นตัวนี้ ทีนี้เนี่ยวิธีการหาค่าสูงสุดต่ำสุดเนี่ย เราก็มาลองดู วิธีการหา คือ การดิฟ แล้วจับเท่ากับ0ก็จะได้ ค่าวิกฤตมานะค่าวิกฤต ไม่ใช่สิได้ค่า min หรือ max มา อย่างเช่นสมมติกราฟเป็นอย่างนี้ เมื่อดิฟเท่ากับ0เนี่ยก็จะได้ว่าเราจะได้จุดนี้เนี่ย ถ้าสมมติกราฟเป็นอย่างนี้ เราก็จะได้จุดนี้มานะจะได้สูงสุดหรือต่ำสุดเมื่อเราดิฟถูกไหม ทีนี้เราก็มาลองดิฟตัวนี้ เรารู้แล้วว่า f 1ลบ f 0เนี่ย เท่ากับ a กำลัง2ส่วน3บวก 2a บวก10โดยที่เรามี a เป็นตัวแปรละทีนี้ หาค่าต่ำสุดใช่ไหม หาค่าต่ำสุดก็มา หรือสูงสุดเรายังไม่รู้ใช่ไหมเรามาหาดูก่อน ก็คือ diff f1 ลบ f0 เนี่ย diff มาเลย by dA ใช่ไหมเพราะนี่มี a เป็นตัวแปรก็จะได้เป็น diff a กำลัง2ส่วน3บวก 2a บวก10 by dA ก็จะได้ว่าเท่ากับ 2a ส่วน3บวก2ใช่ไหม 2a ส่วน3บวก2ได้มาแล้ว ทีนี้เราก็จะมาดูว่าจับเท่ากับ0ไปใช่ไหม ก็จะได้ว่า a เท่ากับเท่าไหร่ a ก็จะเท่ากับ ย้ายลบ2มาคูณ3ส่วน2ปุ๊บเป็น a เท่ากับลบ3ใช่ไหม ทีนี้ a ลบ3เนี่ยลองไปเขียนก่อน ลบ3นี่คือค่า a เป็นลบ3เรามาดู a มากกว่าลบ3จะเป็นยังไงจะให้ค่ากราฟเป็นบวกหรือลบ ถ้า a มากกว่าลบ3สมมติเราให้เป็น0แล้วกัน เราให้เป็น0แทน0เข้าไป0บวก0บวก10เป็นบวกใช่ไหม ทีนี้ถ้าสมมุติเราให้มันเป็นลบล่ะลบสมมติลบสัก100ก็ได้มันอยู่ฝั่งนี้ได้หมดลบ100โหลบตั้งเยอะบวกแค่10เองนะแสดงว่านี้เป็นลบแน่นอน ทีนี้เมื่อเราได้ค่าลบกับบวกมาแล้วเนี่ยเราก็สามารถเขียนกราฟคร่าวๆได้ละ ฝั่งนี้ความชันเป็นลบใช่ไหมแสดงว่ามันก็ต้องลงอย่างนี้ จนถึงจุดลบ3เนี่ย ความชันกลับกลายเป็นบวกมันก็ต้องขึ้น เพราะฉะนั้นเราได้แล้วว่าลบ3เนี่ยคือจุดที่ทำให้ค่า f1 ลบ f0 เนี่ยต่ำสุดเพราะฉะนั้น เมื่อ a เท่ากับลบ3เนี่ย จะทำให้ f1 ลบ f0 มีค่าต่ำสุดนะ เราก็เลยไปแทน a เท่ากับลบ3ใน a กำลัง2ส่วน3บวก 2a บวก10นะซึ่งจะได้9ใช่ไหมส่วน3ลบ6บวก10นะ ซึ่งจะเท่ากับ7นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็ได้ว่าพื้นที่เนี่ย เป็น7นะพื้นที่เป็น7เดี๋ยวทวนดูอีกรอบนึงก่อนจะไปสรุปกัน ก็คือเขาให้ a เนี่ยเป็นจำนวนจริงใช่ไหม ที่ทำให้พื้นที่ปิดล้อมด้วยเส้นโค้งนี้เนี่ยจาก0ถึงจาก x เท่ากับ0ถึง1เนี่ยมีค่าน้อยสุดพื้นที่ที่ได้เท่ากับเท่าไหร่ ก็วิธีการแรกก็คือการหาพื้นที่ใต้โค้งเนี่ยต้อง integrate ถูกไหมเพราะฉะนั้นเรา integrate ฟังก์ชันที่เขากำหนดมา integrate f ตัวเล็กนะ fx ก็จะได้เป็น f ใหญ่ใช่ไหม integrate f เล็กเป็น f ใหญ่ integrate by dx ปุ๊บได้ออกมาเป็นตัวนี้ จำกัดเขตด้วย0ถึง1จะตัด c ก็ได้เพราะว่าเมื่อกี้ทำให้ดูแล้วใช่ไหมเพราะว่ามันจะหักล้างกันเองใช่ไหมของ1กับ0ก็จะได้ f 1ลบ f 0จะได้เป็นc ตัดกันใช่ไหมกลายเป็น a กำลัง2ส่วน3บวก 2a บวก10ต่อไปวิธีการหาค่าสูงสุดต่ำสุดเนี่ยหาค่าไม่ใช่คุหาค่าสูงสุดต่ำสุดเนี่ยก็คือการดิฟ แล้วก็จับเท่ากับ0ก็จะได้ค่าสูงสุดหรือต่ำสุด ทีนี้ก็ดิฟ แล้วก็ดิฟตัวนี้ใช่ไหมก็จะได้ค่าสูงสุดต่ำสุดมา พอดิฟมาปุ๊บจับเท่ากับ0ได้ a เป็นลบ3เราไปเขียนกราฟฝั่งหนึ่งเป็นลบฝั่งหนึ่งเป็นบวกใช่ไหมฝั่งนี้ลบฝั่งนี้บวกเพราะฉะนั้นกราฟจะเป็นรูปนี้เพราะฉะนั้นจุดต่ำสุดเนี่ยก็คือลบ3นั่นเอง จุดต่ำสุดคือลบ3เราแทน a ลบ3เข้าไป จะได้พื้นที่เนี่ยเป็น7เพราะฉะนั้นพื้นที่ต่ำสุดก็คือ7นะครับ